แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พศ 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่มาตัวคาล้านเปอร์เซ็นต์ ใบนี้เป็นใบของแท้นะคะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวมา 1 ตัวงวดนี้ให้เลข 7 และเลข 8 2 ตัวมา 1 ตัวแน่นอน ส่วนชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 067 876 637 และ 947 แนวทางเลขเด็ดจากมาตัวคาล้านเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขชุด 2 ตัวบน @JP แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ 52 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เลขชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 35 30 32 55 50 และ 52 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 44 48 54 และ 58 แนวทางเลขเด็ดจากแอด JP ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขสูตร 2 ตัวบนชุดเดียว แอดทอน แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ 52 สถิติที่ผ่านมาก็แม่น เดินดีต่อเนื่องยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เลขสูตร 2 ตัวบนชุดเดียวงวดนี้ให้เน้น 63 36 เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น 63 36 มาเฉพาะบนเท่านั้น แนวทางเลขเด็ดจากแอดทอน ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ใบนี้ก็แม่น ใบนี้เป็นเลขชุดเดียววัดใจแอดน้ำพุ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุดเดียววัดใจงวดนี้ให้เน้น 583 เน้น 583 ส่วนชุด 2 ตัวงวดนี้ให้เน้น 53 และ 83 แนวทางเลขเด็ดจากแอดน้ำพุ ใบนี้เป็นเลขจับคู่บน แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าบนตรงๆ 52 งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ เลขจับคู่บนจากหลายสำนักดังงวดนี้มี 43 44 45 46 63 64 65 และ 66 ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขแอดยืน แนวทางรัฐบาลไทย ชุดสรุปชุดเดียว งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 149 เน้น 149 แนวทางเลขเด็ดจากแอดยืน ใบนี้เป็นเลขชุดสรุป แอดแมวดำนำโชค แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 1 เด่น 3 ชุด 3 ตัวงวดนี้มี 104 และ 358 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้มี 10 04 35 และ 83 แนวทางเลขเด็ดจากแอดแมวดำนำโชค ใบนี้เป็นเลขอาจารย์ณรา แนวทางรัฐบาลไทย งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่างตรงๆ งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดวันที่ 16 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 1 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 18 46 16 และ 15 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 618 546 293 815 379 และ 891 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 93 49 79 และ 91 แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์ณรา ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขเด็ดจากข่าว เลขเด็ดงูจงอาง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวงวดนี้มี 35 และ 37 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้มี 735 แนวทางเลขเด็ดจากเลขงูจงอาง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขเด็ดพญาบึ้ง แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวงวดนี้ให้เน้น 59 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 713 เน้น 713 เลขเด็ดพญาบึ้ง ใบนี้เป็นเลขชุดสรุป แอดกัปตันใหญ่โต แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 039 เน้น 039 ส่วนชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้เน้น 39 93 เน้น 39 93 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 06 16 36 และ 96 แนวทางเลขเด็ดจากแอดกัปตันใหญ่โต ปิดท้ายกันที่เลขชุดสรุป แอดโซยุ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนงวดนี้สรุปให้เน้น 03 51 59 69 และ 93 ส่วนชุดรองงวดนี้ให้ 04 53 06 14 และ 35 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้สรุปให้ 02 32 35 52 53 57 83 93 12 15 และ 18 ชุดที่เน้นจะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่ที่ตัวเลขนะคะ แนวทางเลขเด็ดจากแอดโซยุ มาครบแล้วทั้งบนและล่าง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ